เชื่อไหมคะว่าหมูสองคอกนี้คือหมูสองสายพันธุ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารินะคะ เป็นประเด็นถกเถียงกันมานานมากนะคะสำหรับเกษตรกรรายย่อยที่ซื้อหมูแม่พันธุ์สองสายมา แล้วมักจะพูดกันจนติดปากเลยนะคะว่า อันเนี้ยฉันซื้อมาหมูสองสายนะ แต่พอกลับถามรายละเอียดเรื่องสายพันธุ์ปรับไปนะคะ กับคนที่ซื้อหมูแม่พันธุ์มา กลับตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร แต่เขาบอกว่าสองสายพันธุ์เนาะ ก็เลยพูดตามเขา คลิปนี้นะคะ มารีก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องหมูแม่พันธุ์สองสายระหว่างสองคอกนี้นะคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไง คอกนี้นะคะคือแม่พันธุ์สองสายที่ อ่าหลายๆคนคุ้นเคยและคุ้นตากันนะคะ เพราะลักษณะภายนอกของเขาก็คือเห็นเด่นชัดมากก็คือสี สีขาวไม่มีลายจุดด่างใดๆเลยนะคะ เพราะว่าหมูคอกนี้นะคะ แม่พันธุ์ของเขาก็คือแม่ลาดไว้เลือดร้อยนะคะ ผสมกับพ่อแลนเลือดร้อย กลายเป็นหมูสองสายนะคะ การผสมข้ามสายพันธุ์แบบนี้นะคะ จะเป็นการดึงลักษณะเด่นนะคะของอ่าพ่อแม่พันธุ์นะคะ แต่ละสายออกมานั่นเองค่ะ เพื่อให้ได้อ่าหมูที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ เช่นเลี้ยงลูกง่าย ให้ลูกดก มีเนื้อสีแดง ไขมันน้อยนะคะ นิยมใช้พ่อแลนผสมกับแม่ลาด หรือว่าอาจจะเป็นพ่อลาดผสมแม่แลนนะคะ แต่สำหรับคอกนี้นะคะ ส่วนคอกนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์สายลาดเลือดร้อยนะคะ แต่ว่าผสมกับพ่อดูล็อกเจอร์ซี่สีแดงเลือดร้อยนั่นเองค่ะ ก็เลยจะมีลักษณะเป็นด่างๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งลักษณะเด่นชัดที่เห็นชัดเจนนะคะ ก็คือ มีลวดลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ สีภายนอกนะคะ ก็ได้ทั้งกึ่งพ่อกึ่งแม่อย่างละเล็กละน้อยนะคะ ซึ่งลำตัวที่ลำตัวที่เราเห็นนะคะ จะดูแบบสั้นๆป้อมๆนะคะ อ่า อันนี้คือได้พ่อมาอย่างชัดเจนเลย สะโพกค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ไหล่หนา แต่ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่นิยมนำพ่อพันธุ์ดูล็อกเจอร์ซี่นะคะ มาทำเป็นหมูสองสาย เนื่องจากว่าเขาให้ลูกน้อยนะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกไม่ค่อยเก่งนั่นเองค่ะ แถมมีไขมันค่อนข้างมากนะคะ พ่อพันธุ์ดูล็อกส่วนใหญ่นะคะ ก็จะนิยมเป็นนำมาเป็นพ่อพันธุ์สายสุดท้ายในการผลิตนะคะ หมูขุนนั่นเองค่ะ เพราะว่าจะทำให้เลี้ยงง่าย โตเร็วแล้วก็แข็งแรงกว่าสุกรพันธุ์อื่นนะคะ และนี่นะคะก็คือความแตกต่างระหว่างหมูสองคอกนี้นั่นเองค่ะ และมะลินะคะก็เอาไว้ทำแม่พันธุ์หนึ่งตัวด้วย จะได้นำมาทำคลิปนะคะ บอกพี่ๆดูซิว่ามันจะ work หรือเปล่านะคะ ที่นำเอาหมูแม่พันธุ์สองสายที่มีเลือดระหว่างลาดนะคะ กับดูหลอกมาเป็นแม่พันธุ์นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามรับชมดูนะคะ ตอนนี้เขาก็อายุประมาณราวๆห้าเดือนนะคะ ก็อีกประมาณสัก สามสี่ เดือนก็เดี๋ยวจะลองผสมลองอะไรแล้วก็จะ พอเขาคลอดแล้วก็จะมาทำคลิปให้พี่ๆได้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างดีหรือเปล่านั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ รอติดตามผลงานนะคะ ที่ช่องมะลิได้นะคะ และหากพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับมะลิด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ